ท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาครับท่าน ที่ปรึกษารัฐมนตรีท่าน เลขานุการรัฐมนตรี ท่านอดีตข้าราชการ ของกรมอุตุนิยมวิทยาท่านอดีตอธิบดีรองอธิบดี ท่านผู้ในการสำนักท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาท่านผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนที่เคารพครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่เป็นประธานในพิธีเปิดการ สัมมนาวิชาการวันอุตุนิยมวิทยาโลก พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งในปีนี้ก็มีหัวข้อที่เราจะเดินหน้านะครับสัมมนากันคือเรื่องของการรู้เร็วรู้ทันรู้ป้องกันภัยธรรมชาติ สำหรับปีนี้องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกนั้นได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสภาวะอากาศเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สำหรับการประชุมสัมมนาวิชาการในครั้งนี้นั้นก็ถือเป็นความร่วมมือของกรมอุตุนิยมวิทยาและก็องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกครับเพื่อจะเสริมสร้าง ความเข้มแข็งในการตรวจเฝ้าระวังและก็ติดตามสภาวะอากาศซึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักของกรมอุตุนิยมวิทยารวมไปถึงประเทศสมาชิกของ องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกด้วยครับที่พวกเรานั้นก็คงจะต้องดำเนินการในเรื่องดังกล่าวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วก็จำเป็นจะต้องหาวิธีการปฏิบัติและก็เทคนิคต่างๆที่จะใช้ในการสังเกตและก็การตรวจวัด แล้วก็ต้องให้เป็นมาตรฐานเดียวกันด้วยเพื่อนำมาใช้ในการบริหารจัดการข้อมูลการวิเคราะห์การพยากรณ์อากาศตลอดจนการนำเสนอสารสนเทศในลักษณะของ รูปแบบที่เข้าใจกันได้โดยง่าย แล้วก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะเข้าถึงและก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการสภาพภูมิอากาศและการเตือนภัยธรรมชาติให้มีความรวดเร็วและก็ทันต่อเหตุการณ์ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับข้อมูลข่าวสารและสารสนเทศด้านอุตุนิยมวิทยานั้นนับวันว่านับวันก็จะมีความสำคัญยิ่งขึ้นนะครับการรู้เร็วรู้ทันรู้ป้องกันภัยธรรมชาติก็จะถือเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนโดยรวม ดังนั้นการจัดสัมมนาครั้งนี้จึงถือเป็นนิมิตหมายที่ดีของ หน่วยงานต่างๆนะครับที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมในวันอุตุนิยมวิทยาโลกในปีนี้พร้อมกับเรียนรู้เทคนิคต่างๆจากการตรวจอากาศการเฝ้าระวังการพยากรณ์อากาศและการให้บริการของกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการประชุมสัมมนาเรื่อง รู้เร็วรู้ทันรู้ป้องกันภัยธรรมชาติและก็ขอให้การประชุมสัมมนาในวันนี้ได้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการครับ